แวนมัน ว้า <laughs> โอเค โอเค มีคนสนใจไหม มีคนสนใจมาไหมเอาได้นะ ulti ไปแล้วด้วย ผมได้นะ ได้นะแวนไม่มาน่ะแวนไม่มาผมได้นะปะได้นะได้เอ้ยเอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอ้ยขอยิงก่อนนะ เอาแล้วกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับผู้ช่อง CAT ORDER นะครับผมและวันนี้ถ้าหยุดเกม ROV เช่นเคยฮะไม่อธิบายอะไรมากฮะรุย <laughs> ไม่ได้ลงคลิป ROV มาสักพักแล้วยังไงก็ฝากท่านผู้ชมด้วยฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยฮะทีมผมจะอธิบายก่อนนะฮะต้นเกมผมว่ายับแน่นอนฮะหลังจากที่เลือกตัวเมื่อกี้มีทางด้านของ aya เป็น support นะฮะเราอ้อยนี่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยช่ำนะฮะเรารอดูกันดีกว่าฮะอุ้ยฝั่งนู้นมาตึงเลยอ่ะจริงๆผมบอกเลยฝั่งนู้นมาเจ็บนะฮะแล้วแบบนี้เนี่ยยืนยากเลยนะฮะมาก็แบบ โอ้โหอ่ะโอเคผมอยู่เรน carry กันนะฮะเล่นเทวนัสนะฮะฝั่งนู้นมีแวนนะฮะผมแล้วก็บราวดัมนะฮะ ถัดมาเป็นวีล่าโวคานแล้วก็เฮ้ยโอเค ทีมเราได้ first อยู่ นะฮะ ตานี้ผมน่าจะแบบ ตึงมือนะฮะตึงมือพอสมควรเลยแหละผมว่า น่าจะใช่แต่เขาขอเล่นแบบเอาฮาได้เพื่อน <laughs> ขอฮาไปก่อนนะฮะโอ้โหเล่นอ้อยไม่เป็นเวละโอเคเบลดัมไม่อยู่ ไหวเหรอ ผมไม่ไหว แวนมัน Easy. ว้า <laughs> โอ้โหดเกินแวนต้นเกมโอ้ท่านผู้ชมขอโทษปะผมคาดการผิดต้องเลือกว่า ถ้าต้นเกมห้าวแบบเมื่อกี้ฮะยังไงก็หาย <laughs> ไม่ไหว แวนมันปาแรงแล้วเราก็รีบด้วยไงมีทั้งบีล่ามีอลิเตอร์ด้วย มันต้องท้ายเกมนู่นน่ะแบบต้องให้มอตอสเข้าไปเล่นด้วย แล้วอ้อยอยู่นู่นอ้อยไม่เป็นอย่างนี้โหนไปแล้วฮะจังหวะนี้จะได้มาสักตัว วีล่าสตันนะเข้าไปคุกวงในฮะกลับออกอันติกลับออกมาได้ โอเคมันก็น่าจะเป็นแหละคิดว่านะโอเคมอตอสเราพอยังได้อยู่ข้างล่างฮะมอตอสกับวัวขาข้างล่างผมต้องดีดของให้เร็วที่สุดฮะเดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองทางไม่มองเธอ <laughs> มองทางไม่มองเธอว่าสั้น เอ้ยไม่ได้เล่นมาสักพักก็เนี่ยไม่ได้ลงคลิปเกมนี้มาสักพักเนี่ยมันก็จะเอาไหมนะ ไม่เอาเหรอ เอ้า แล้วใครบอกให้ช่วยวะ อ๋อริเตอร์ ใจเย็นนะของเราไม่มีเมื่อกี้เราก็โดนไปตัวหนึ่ง โอ้ย โอเค ไม่ค่อยอยากจะเปรี้ยวกับแวนเลยฮะโอเคกดไปก่อนเพื่อน กดเราไปก่อนเลย โอเค โอเคมีคนสนใจไหม มีคนสนใจมาไหม ได้นะ โอ้วีล่ามาถอยดีกว่าอลิเตอร์อยู่นู่นโอเค มองเห็นเพื่อนอยู่เอ้าอลิเตอร์ ไอ้ขอสองนัด <laughs> อ้อยยังตามไปเก็บอยู่ขอ warp เลย แม่ถ้ามันเดินขึ้นมาอีกสักโค้งอีกสักนิดนึงนะแต่เมื่อกี้รู้สึกว่าเหมือนมันวีล่าจะกดแบบอะไรนะ กดแบบวิ่งเร็วใช่ไหมกดรองเท้าโอ้สาฟิกตามเมื่อไม่ทันว่ะชิวเพื่อนเล่นแบบชิวๆแล้วกันชิวๆนะชิวๆนะ ชิวๆชิวๆขอของมาก่อน เอ้าโอ้ย ขึ้นหัวเราแล้วฮะ เอ้าได้นะอันติไปแล้วด้วย ผมได้นะ ได้นะแวนไม่มาน่ะแวนไม่มาผมได้นะปะได้นะได้เอ้ยเอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอ้ยขอยิงก่อนนะ <laughs> ทำไมมันไปยิงแวนวะ ว่ะอ้อยจะมา โอ้โหเมื่อกี้ผม ขออีกนัดหนึ่งเข้าเบาดั้มอ่ะแต่เบาดั้มไม่ตายเว้ยท่านผู้ชม แต่ทีมเราได้อยู่ ขออีกนัดหนึ่งอ่ะอีกนัดเดียวจริงเมื่อกี้แล้วเบาดั้มตายผมไหลต่อได้เลยนะผมมั่นใจนะฮะดูฮาแล้วกันนะท่านผู้ชมนะอย่าซีเรียสนะฮะ ผมก็เล่นได้ประมาณนี้แหละฮะไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอก <laughs> เอาสนุกไว้ก่อนเอาสนุกไว้ก่อนอย่าไปเครียดอย่าไปเครียดเกมนะอย่าไปเครียดอย่าไปเครียดเฮ้ยแวนคนเดียวผมไม่กลัวหรอกผมบอกเลย จิบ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 เอาดิ ขึ้นหัวมาดิ ขึ้นหัวหน่อยครับ ขึ้นขึ้น คือ ใจผมสู้นะผมว่าผมไหวแต่คุณขึ้นหัวช้าไปไหมอ่ะโอ้ aya ไม่ออกอะไรแล้วเหรอเพื่อน ออกของซับให้หน่อยดีขอแค่4 ทีผมว่าน่าจะแตกนะวีล่าเนี่ย ถ้าไม่มีเบาโอ้ถ้ามีเบาดำไม่แตกหรอก ท่านผู้ชมเห็นแบตผมแดงไหม แบตผมจะหมดปะ อ๋อขอบคุณที่ผัก โอ้โหทีเงี้ยมาขึ้นหัว มีคนมาช่วยไหมครับ มีคนมาช่วยไหมครับนอกจากอ้อยโอเค เดินออกก่อน โอเคอันติโดนวีล่าข้างหลังได้ต่อได้ไหลได้ต่อได้ไหลได้อย่าโดนสตันใครมาวัวคานอย่าพึ่ง ซิว โอเคมันขึ้นมา ไอ้เฮ้ยมันลงมาแล้วโอเคขอบคุณครับโอ้ นึกว่าจะไม่รอดแล้วใจหายใจความหมดเฮ้ย เห็นผมเป็นคนอะไรครับเนี่ย จะไม่ลุยผมอย่างเดียวเลย แล้วผมก็มีซับเป็น aya ด้วยเดี๋ยวดูอีกที ออกของซับยัง อ๋อโอเคกำลังออกขอเป็นล้างหรือว่าฮิวก็ได้เพื่อนขอเป็นล้างดีกว่าไม่อยากโดนสตันเบาดั้ม โอเคยิงแปะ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 ทำ damage ป้อมทำ damage ป้อม MCA stun แวนปังปังปังเอ้า support อีกแล้ว แต่ของผมมีแล้วนะตอนนี้นะนางไปขึ้นหัวคนอื่นแล้ว ทำใจหน่อยฮะ ทำใจนะทำใจแต่โดนเลือกตัวละครแล้วแบบ มาเป็นตัวนี้ เอ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น อมตะ เฮ้อ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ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 ครับ carry ที่ดีก็ยืนให้อยู่ยืนให้อยู่ยืนให้อยู่ผมได้ยืนให้อยู่ ยังยืนอยู่ครับยังยิงอยู่ จัดไป เวทมนต์แห่งรักพอละพอละกลับละต้องกลับละ เอ้ยไปเล่นกับอ้อยด้วยดีกว่าเอ้ย จัดว่าเด็ดอยู่นะ carry ตัวนี้ ปึ๊บ แปะแปะเฮ้ยอย่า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  อ้อยไปเล่นโอเค กลับมาได้ไหมนะกลับได้อยู่ เอ้ยมันหลอกผมว่าเนี่ยมันเล่นไม่เป็นเนี่ยแต่มันก็พิ้วอยู่นะ ขอป้อมนี้ป่ะ แปะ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  โอเค พอจังหวะนี้ของเราวาร์ปกลับเลย <laughs> กำไรแล้วพอแล้วเนี่ยดีแล้วเนี่ย เข้าพุ่มวาร์ปกลับตรงกลาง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 ได้อยู่มอตอได้อยู่ double kill ไปด้วยฮะโอ้ยเล่นง่ายแล้วเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะยาก <laughs> ตอนต้นเกมไม่พูดอย่างนี้เลยวะ <laughs> ต้นเกมผมไม่ได้พูดอย่างนี้นะ ยิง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 ทำ damage เยอะฮะทำ damage เยอะทำ damage ทำ damage ทำ damage ยิงมันเข้าไป แปะแปะแปะ MVP ไม่สนจัดยิงยิงยิง ชนะเป็นพอยิงอีกยิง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  ยิงป้อมอีกยิงยิง <laughs> จบละ ก็เจ๋งดีฮะจบเร็วดีนะฮะโอ้สกอร์มันห่างเลยโอเคฮะท่านผู้ชมฮะก็จะประมาณนี้ละกันนะฮะแม่ไม่ได้จับเล่นสถานนะฮะอาจจะไม่มีช็อตเด็ดหรืออะไรสวยๆประมาณนี้นะฮะยังไงก็หวังว่าจะรับชมกันอย่างสนุกสนานแล้วกันนะยังไงก็ขอบคุณมากจริงที่เข้ามารับชมนะผม นะฮะคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะฮะสำหรับวันนี้ ฝันดีจ้านะผมบายจ้า
Started carrying coffins.